สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกแล้ว คัมภีร์สนุกเกอร์ อ่ะวันนี้ท่านผู้ชม หลายคนขอมาบอกว่า ให้จาเอ้ย <laughs> เฮียให้จานนะ แทงลูกไกลๆให้ดูหน่อยนะครับ ให้อาจารย์แทงลูกไกลๆให้ดูหน่อยว่าเอ๊ะจุดไกลๆเนี่ยมัน เหมือนจุดใกล้ๆไหมนะครับ จุดไกลๆต้องเผื่อหนาท่านผู้ชมต้องเผื่อหนานะครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่แทงหนาเนี่ยโอกาสลงมันมีน้อยจริงๆนะครับ โอกาสลงมันมีน้อย เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะต้อง แทงให้มัน หนาเข้าไว้นะครับ ลูกนี้ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย ติดไปหมด ติดไปหมดก็กันครับท่านผู้ชมกันให้มันตายไปเลย ผมจะสอนให้นะครับท่านผู้ชมนะลูกไก่นะครับมา หลายคนยังสงสัยเนาะเอ๊ะลูกไก่เนี่ย มันจะทำยังไงล่ะอาจารย์ในเมื่อ องศามันเปลี่ยนไป ในเมื่อองศามันเปลี่ยนนะครับดูนะครับท่านผู้ชม ผมลูกไก่ของผมหมายความว่าลูกเป้าไกลหลุมนะครับ ลูกเป้าไกลหลุมนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยลูกเป้าไกลหลุม ถูกไหมแต่ถ้าลูกเป้า ใกล้หลุม อย่างเงี้ยไม่ต้องเผื่อนะฮะ อย่างเงี้ยไม่ต้องเผื่อเหลี่ยมไหนก็เหลี่ยมนั้นเลยนะครับแต่ถ้าลูกเป้ามันไกลหลุมนะครับคุณต้องเผื่อ โอเคไหมเนี่ยอย่างเงี้ยผมไม่ต้องเผื่อนะครับผมก็แทงไป3/4เลยนะ แทงไป3/4เลยเห็นไหมไม่ต้องเผื่อนะครับ วันนี้ ถ้าลูกเป้ามันไกลหลุมนะครับ ลูกเป้าไกลหลุมนะฮะเห็นไหม ไกลประมาณ6 ฟุตได้ อย่างเงี้ยเรามองไป ผมเคยสอนท่านผู้ชมเนี่ยมองไปลูกตรง แล้วก็ใช้เหลี่ยมนาฬิกาช่วยใช่ป่ะถ้าเหลี่ยมนาฬิกาอย่างเงี้ยท่านผู้ชมจะมองไปเลยโอ้ผมบอกเลยท่านผู้ชมต้องมองเป็นบ่ายสองแน่นอน ใช่ไหมครึ่งใบ 100% ผิดเลยนะครับ เราจะต้องทำการ ดึงหลุมมาก่อนครับดึงหลุมมาใกล้ๆขนาดนี้เห็นไหม เห็นไหมถ้าหลุมมันอยู่ขนาดนี้เนี่ยแล้วคุณลองวัดดู นี่ฟูลไหม7 8 3 4ลูกนี้3/4เองเห็นไหมไม่ใช่ครึ่งใบอย่างที่เรามองนะ เพราะมันไกลไงเราก็เลยคิดว่าโอ้โหชิบหายลูกมันไกลขนาดนี้ไม่มันกว้างขนาดนี้มันต้องเป็นลูกอย่างน้อยครึ่งใบแต่จริงมันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่เลยนะอ่ะเอาตามสูตรที่ผมบอกนะครับ ท่านผู้ชมขาวตรงแดงใช่ไหมครับดูเส้น4เส้นหลักก็ได้อ่ะเส้นที่1 7 8เส้นที่2 3 4เห็นไหมเส้นที่3 5 8เส้นที่4ครึ่งใบถูกว่าเนี่ยมันตรงกับเส้นที่2เองเนี่ยเห็นไหมนี่คือวิธีแรกใช่ไหมใช้4เส้นหลัก วิธีแรกใช้เข็มนาฬิกาพูดผิดอ่ะเข็มนาฬิกาก่อน เที่ยงครึ่ง78บ่ายโมง3/4ใช่ไหมเนี่ยบ่ายโมงเห็นไหมเนี่ยเข็มนาฬิกาบอก ถ้าเป็น4เส้นหลักก็เหมือนกันครับเส้นแรก78เส้นที่2 3 4ลูกนี้3/4แต่ถ้ามองอย่างเงี้ยโอ้โหมันไม่ใช่3/4แล้วมันไม่58ก็ครึ่งใบถูกไหมแทงยังไงก็ไม่ลง มันจึงต้องแทงให้หนา ถ้าเราย่อหลุมมาได้นะครับเอาอีกวิธีหนึ่งที่ผมเคยสอนนะครับเล็งไปจุดตบ เห็นไหมจุดตบอยู่นี่ใช่ป่ะแต่อย่าแทงจุดตบให้ขยับไป1 6 คิวมันก็จะไปเข้า3/4ใช่ป่ะจุดตบมันคือ7/8เนี่ยเห็นไหม เราขยับไป1 6 คิวเป็น3/4นะครับเพราะฉะนั้นเรามองจุดตบไว้ เห็นไหมจุดตบอย่างนั้นนะ78ใช่ไหมเราขยับไปครับเป็น3/4มันถึงจะลงหรือเข้าเป้าอะ ผมก็ไม่ได้เก่งนะลูกเนี้ยผมก็ไม่มั่นใจหรอกว่าจะลงหรือเปล่าแต่ผมจะแทงไปตามหลักที่ผมรู้เลยก็คือ3/4นะครับผมก็เล็งไปเลยครับ3/4เห็นไหมมันก็จะลงทุกลูกเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะต้อง เข้าใจก่อนว่า ถ้าลูกไกล6 ฟุต จะต้องเผื่อหนา จะต้องดึงหลุมเข้ามานะครับดึงหลุมเข้ามานะครับแล้วถึงจะอ่านเหลี่ยมไม่ใช่อ่านหลุมใกล้ๆอย่างนั้นเลยนะมันจะผิดพลาดทันทีเลยนะครับ มันจะผิดพลาดหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นลูกไกลจำไว้นะครับ แล้วหลายคนก็ถามว่าแล้วมันไกลแค่ไหนถึงจะเรียกว่าไกลอาจารย์ ถ้ามันเลยถ้ามัน6 ฟุตอะถือว่าไกลหมดครับเนี่ยอย่างลูกเนี้ยผมก็ถือว่าเป็นลูกไกลแล้วใช่ไหมแล้วถ้าเกิดมันอยู่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างนี้มันก็แล้วแต่ความชำนาญละนะเพราะว่าลูกมันลูกเป้าไม่ไกลหลุมแต่ลูกขาวเสือกไกลลูกเป้าถูกไหม ถูกไหม ถ้าท่านผู้ชมมองไปขาวตรงแดงลูกนี้เหลี่ยมอะไร ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ย58เลยนะ ถูกไหมเหลี่ยมเนี้ย มองไปทีเนี่ยยังไงแม่งก็58แล้วความเป็นจริงคืออะไรวะ ความเป็นจริงเราไปดูครับ เราดึงหลุมเข้ามา ถูกไหม เนี่ยเราดึงหลุมเข้ามานะครับแล้วเนี่ย78ถูกไหม เหลี่ยมนี้ประมาณไอ้เหี้ยมองไม่เห็นวะ นั่นนะ78นะครับ34เหลี่ยมนี้58จริงๆด้วยนะครับ เรามองออกไปมัน58จริงๆด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดมันขยับมาเป็น6 ฟุตอ่ะมันจะไม่ใช่เลยนะครับ มันจะงงมันจะต้องฝึกนะครับฝึกมองให้ได้ว่า ถ้าลูกเป้าไกลหลุมต้องเผื่อหนาแต่ถ้าลูกเป้าใกล้หลุมไม่ต้องเผื่อหนานะครับ แล้วคุณก็ลองเอา ทุกอย่างที่ผมสอนไปมาใช้นะครับ78 34 58ลูกเนี้ยประมาณเกือบ58ก็คือ34บางๆหน่อย แนวคิดของผมคือ34บางๆนะครับถ้าเป็นเอาฝาเบียร์วางมันก็จะตรงที่78 34 58ถ้าเอาฝาเบียร์วางในระยะใกล้นะครับ ฝาเบียร์1ฝาเบียร์2ฝาเบียร์3มันเกือบจะตก58นะครับเพราะฉะนั้นลูกนี้นะฮะผมจะตีเป็น34บางๆนะครับลองดูนะฮะผมก็ไม่มั่นใจว่าจะลงหรือเปล่าแต่ผมจะแทงไปที่34บางๆนะครับ เข้าเป้า เอาลงด้วยไอ้เหี้ยเห็นไหม ไอ้สัตว์ ลงด้วยนะไอ้สัตว์ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องฝึกบ่อยๆนะครับ อย่างนี้ไม่ต้องไปเผื่อนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าขาวเพราะว่าลูกเป้ามันใกล้หลุมนะถ้าลูกเป้าไกลหลุมเราถึงจะเผื่อนะครับ อันนี้ลูกเป้ามัน ใกล้หลุมเห็นไหมจากนู่นๆมันใกล้นะครับ เราก็อ่านเป็นเหลี่ยมปกติเลยนะครับ ก็มองไปนะครับ ตรงฟูใช่ไหม7 8 3 4ลูกนี้ประมาณ3 4นะครับ แทง3 4ได้เลยนะครับ เห็นไหม ถ้ามันอยู่ใกล้หลุมนะครับเราไม่ต้องไปเผื่อนะครับเราก็แทงได้เลยนะครับ โอเคไหมสำหรับคนที่ขอมานะว่าลูกไกลต้องเผื่อ มาฝึกบ่อยๆนะครับ อ่านให้มันเข้าใจง่ายๆนะครับ ลองอ่านดูนะครับแล้วลองแทงบ่อยๆนะครับท่านผู้ชมแล้วท่านผู้ชมจะรู้ว่าเฮ้ยลูกไกลมันหลอกตานะครับอย่าลืมครับย่อหลุมเข้ามาก่อน ย่อหลุมเข้ามาครับจะเห็นองศาเลยเห็นไหมองศานะฮะอยู่แค่3/4เองนะครับเนี่ยองศาแค่3/4ถ้าเล็งจุดตบก็นี่เห็นไหมแล้วมาหานี่ก็ต้องขยับไป1จุดก็3/4เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นแทง3/4นะครับแต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยมัน58เลยด้วยซ้ำนะครับแต่จริงๆคือ3/4นะครับ3/4นะครับ หยุดหน้าหยุดหลังให้ดีนะครับหยุดหน้าครับ เห็นไหมมันคือ3/4ครับมันไม่ใช่5/8โอเคเมื่อกี้เราฝึกจากลูกแดง6ฟุตนะครับจากหลุมเนาะคราวนี้ลูกแดงมาอยู่นี่บ้าง อยู่ห่างจากหลุมแค่ประมาณ 3-4 ฟุตเนาะ3-4 ฟุตนะอย่างนี้ต้องเผื่อไหมไม่ต้องเผื่อครับมองยังไงแทงอย่างนั้นเลยนะครับ คุณมองยังไงคุณแทงอย่างนั้นเลยนะครับ ดึงฝาเบียร์มาก็ได้ครับเห็นไหม ฝาแรกนะครับ78ฝาที่2 3 4เห็นไหมฝาที่3 5 8ลูกนี้5/8แน่ๆนะครับแทง5/8เลยนะครับ โอเคไหมคือไม่ต้องเผื่อละ ถ้ามันใกล้หลุมนะครับ แต่ถ้ามันใกล้เข้าไปอีกเงี้ย โอ้โหยิ่งสบายเลยครับขาวอยู่นี่ก็ได้อะ เรารู้เลยมันใกล้หลุมแล้วอ่านตามเหลี่ยมจริงเลยครับเห็นไหม7 8 3 4 5 8เอา58อีกแล้วเห็นไหม58อีกแล้วนะครับ แต่เป็น58ที่หนานิดนึงนะแล้วก็แทงไปประมาณ58แต่หนานิดนึง เข้าเป้าเข้าเป้าเห็นไหม อาจจะหลุดบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรครับซ้อมบ่อยๆแต่เข้าเป้าแน่นอนครับเข้าจมูกเลยครับ <coughs> เอาน้ำเงินไปใกล้ๆหลุมเลยใกล้ๆไม่มากหรอกเนาะประมาณนี้ แล้วเราก็มองครับ มองให้ดู เหลี่ยมตบอยู่นี่ตบตรงนั้นไม่ได้เหลี่ยมนี้ประมาณ 3-4 บางๆนะครับเพราะว่ามันใกล้หลุมไงแล้วก็อ่านง่ายๆครับ3/4 บางๆครับ ลงแน่นอนนะครับเอาไปฝึกกันเนาะสำหรับลูกไก่เอาไกลอีกทีนึง ไกลแบบนี้เลยนะครับไกลแบบนี้เลยเอาละ เหลี่ยมหลายคนก็จะงงเนาะมองไปโอ้3-4เนี่ยอาจารย์ ใช่ไหมเหลี่ยมนี้มัน3-4อ่ะมันก็เกือบ3-4แต่ไม่ใช่3-4ครับเพราะว่ามันหลอกตาหลุมมันไกลเนาะ อันเนี้ยเราตรงไปเนี่ย78ใช่ไหมขยับนิดเดียว3-4เอ้ย ลูกนี้เหลี่ยมฟูก่อนแล้วก็78ถูกไหมเนี่ย78 78โดนจมูกเกือบลงเลยนะครับถ้า3-4ไม่ลงนะเข้าจมูกด้านนี้ เพราะลูกนี้ก็คือ78ครับแต่บางนิดนึงเห็นไหมที่จริงมองอย่างนี้เหมือน34ด้วยเหมือน58แต่ไม่ใช่นะมันคือลูกตบ78นะครับแต่บางนิดนึง ตบที่78เห็นหน้า78นะครับเนี่ย เห็นไหมเกือบลงนะ เพราะฉะนั้น มันจะหลอกตาท่านผู้ชมมันหลอกตานะท่านผู้ชมนะ อีกทีนึงนะครับผมก็ไม่ค่อยจะแม่นไอ้เหี้ยเลย เดี๋ยวถอนแมสหน่อยเหี้ยหายใจไม่ออก <coughs> อ่ะ วางใหม่นะครับ มองไปเห็นไหมเหลี่ยมนี้มองยังไงมันก็3-4ต้องไม่ต่ำกว่า3-4เผลอๆเป็น3-4บางๆ เพราะว่าชมพูจะไปลงหลุมด้วยนะ <coughs> ใช่ไหมมันกว้างนะแต่ความเป็นจริงคืออะไรครับลองย่อหลุมมา เอ๊ะไอสัตว์เอ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยขาว ชมพูขยับกวนตีน นี่ก่อน ขาวตรงชมพูเฟรมฟูใช่ไหมเหลี่ยมนี้78 78ใช่ป่ะมันคือตกฝาเบียร์แรกเลยอะคือ78นะครับเพราะเราย่อหลุมมาแล้วมันอยู่ประมาณนี้เองอะ มันคือลูก78นะท่านผู้ชมแต่อาจจะเป็น78ที่บางนิดนึงนะครับไม่ใช่เหลี่ยม34แต่มันหลอกตาเห็นไหมเพราะมันไกล แล้วก็เล็งเป็น78ครับ โอเคไหม คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย ลองไปฝึกตามกันดูนะใครเห็นว่ามีประโยชน์ก็สนับสนุนรายการหน่อยนะครับจะได้มี กำลังใจนะครับในการทำคลิปจะได้เอาเงินไปจ่ายค่าชั่วโมงแล้วมาสอนได้นะครับขอค่าชั่วโมงผมหน่อยครับคนละ5 บาท10 บาทผมก็พอที่จะ มีกำลังใจสอนต่อไปมีทุนที่จะต่อนะครับนะฮะช่วยบริจาคกันหน่อยนะครับขอบคุณมากๆครับที่เห็นความสำคัญของช่องนะครับ <coughs> ไปฝึกกันนะครับดำลูกนี้ฮะ เป็นลูกที่ใกล้หลุมเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปเผื่ออะไรนะครับก็อ่านหลุมได้ง่ายๆเลยนะครับ78ลูกนี้ก็34ครับอ่าน34หนาหน่อยก็ได้นะครับเห็นไหมแล้วก็แทง34เลยนะครับ โอเคเนาะลาไปก่อนวันนี้ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบายบาย